บทที่ 573 พลังเวทเหรอ คำพูดของเฉินผิงทำให้หยวนเป่าจงลังเลอยู่ครู่หนึ่งจริงๆ และแม้แต่โซเจ้าหลงก็ยังอดไม่ได้ที่จะรู้สึกตึงเครียด ถ้าเฉินผิงมีความสามารถในการแสดงหลักฐานว่าจานบากัว เป็นเพียงไม้ผูกผู้คนร่ำรวยในจิงตูเหล่านี้จะปล่อยเขาไปง่ายๆหรือไม่ เมื่อเห็นหยวนเป่าจงลังเลอยู่ครู่หนึ่ง ทุกคนก็ตกตะลึงและมุ่งความสนใจไปที่เขา หยุดพูดไร้สาระแล้วเอามันออกมาถ้านายมีความสามารถ แน่นอนว่าฉันรู้ว่าฉันประเมินอะไร เมื่อเห็นทุกคนมองเขาหยวนเป่าจงก็หน้ามืดลงทันทีและพูดกับเฉินผิง ไอ้หนูนายได้ยินไหมหากมีความสามารถใดๆก็จงใช้มันซะถ้าวันนี้นายไม่สามารถพิสูจน์ให้เราเห็นได้ แม้ว่าฉันจะไม่ทำให้นายลำบากใจ นายคิดว่าคนอื่นจะปล่อยนายไปไหม ฉินเซี่ยวเทียนได้ทีขี่แพะไล่ เฉินผิงเพิกเฉยต่อฉินเซี่ยวเทียนแต่หยิบเหรียญออกมาจากกระเป๋าของเขาแล้ววางลงบนโต๊ะ เพื่อเปิดตาทุกคนบังเอิญผมมีอาวุธวิเศษอยู่ที่นี่ ทุกคนเห็นสิ่งที่เฉินผิงวางอยู่บนโต๊ะเหรียญธรรมดาที่ไม่สามารถถือเป็นเหรียญธรรมดาได้อีกแล้ว เขาก็ตำหนิทันทีว่านี่มันบ้าอะไรเนี่ยเป็นแค่เหรียญไม่ใช่เหรอ นี่ก็เป็นอาวุธวิเศษกับเขาด้วยเหรอ ถ้านี่เป็นอาวุธวิเศษฉันก็มีเป็นล้านล้านไม่ใช่เหรอ อาวุธอาถรรพ์บ้านแกเหรอ นายคิดว่าเราเป็นคนโง่เหรอ เดี๋ยวฉันงัดไอ้นั่นออกมาเป็นอาวุธวิเศษด้วยหรอกบ้าชิบ ทุกคนตะโกนใส่เฉินผิง อย่างไรก็ตามเฉินผิงไม่แสดงอาการและมองไปที่อาจารย์หยวน อาจารย์หยวนคุณคิดว่าเหรียญที่ผมหยิบออกมานี่เป็นอาวุธวิเศษด้วยหรือเปล่า หยวนเป่าจงไม่รู้ว่าเฉินผิงกำลังเล่นกลอุบายอะไรอยู่ แต่จริงๆแล้วมันเป็นเพียงแค่เหรียญธรรมดาธรรมดารูปแบบค่ายกลอยู่ที่ไหนอาวุธวิเศษอะไรเช่นนี้เยสเค นี่เป็นเพียงเหรียญธรรมดามันจะเป็นอาวุธวิเศษได้อย่างไร หยวนเป่าจงกล่าว ดูเหมือนว่าคุณจะไม่ได้ตาบอด เฉินผิงหัวเราะเยาะ คุณก็เห็นแล้วว่านี่เป็นเพียงเหรียญธรรมดา อ้าวไอ้นี่นายพูดอะไรบ้าๆแบบนี้เนี่ย ถ้ากล้าหลอกเราวันนี้นายจะไม่มีวันออกจากจิงตูได้แน่ หากพวกเราทั้งหมดถูกเด็กหลอกถ้าเรื่องนี้แพร่ออกไปแล้วเราจะยังเพ่นพ่านกันในจิงตูได้อย่างไร คนกลุ่มหนึ่งมองดูเฉินผิงอย่างโกรธโกรธบางคนถึงกับอยากจะลงมือแต่โชคดีไปซิ่วซานอยู่ข้างๆเพื่อหยุดพวกเขา แม้ว่านี่จะเป็นเพียงเหรียญธรรมดา แต่ถ้าผมบอกว่ามันเป็นอาวุธวิเศษและมันก็ต้องเป็นอาวุธวิเศษ เฉินผิงหยิบเหรียญและใช้นิ้วของเขาเพื่อขับเคลื่อนเปลวไฟขนาดเล็กบนเหรียญ เหรียญก็ลุกไหม้ทันที เหรียญถูกล้อมรอบด้วยเปลวไฟและยังคงลุกไหม้อยู่ แต่เหรียญไม่เปลี่ยนแปลงเลย นี่คืออะไรมันเป็นพลังเวทหรือเปล่า ฉินเซี่ยวเทียนมองไปที่เหรียญที่กำลังลุกไหม้และพูดด้วยความดูถูก นักมายากลอาวุโสสามารถทำได้ดีกว่านี้ มันไม่ใช่แค่การเผาเหรียญไม่ใช่หรือ เขารู้หลักการทางเคมีบางอย่างนายหลอกปรมาจารย์สายเวทพวกนี้ไม่ได้หรอก เขายังเด็กมากคุณคิดว่าเขาจะมีทักษะอะไรได้บ้าง มันตลกมากที่เขาบอกว่านี่เป็นอาวุธอาถรรพ์ถ้าอย่างนั้นเครื่องดับเพลิงของฉันก็เป็นอาวุธอาถรรพ์และสามารถดับไฟได้ ทุกคนเยาะเย้ยใส่เฉินผิง แม้แต่ปรมาจารย์สายเวทหางอึ่งก็ยังเมินเฉยต่อเฉินผิง มีเพียงใบหน้าของหยวนเป่าจงเท่านั้นที่เปลี่ยนไปครั้งแล้วครั้งเล่าด้วยความประหลาดใจและตกตะลึงในดวงตาของเขา เขามองเห็นได้ว่าเหรียญในมือของเฉินผิงเป็นเหรียญธรรมดา แต่เมื่อมันถูกเผามันไม่ใช่ปฏิกิริยาพลังเวทหรือสารเคมี แต่เฉินผิงได้ใส่ชุดเปลวไฟขนาดเล็กเข้าไปในเหรียญ แม้ว่าการก่อตัวของเปลวไฟนี้จะไม่ใช่รูปแบบค่ายกลขั้นสูง แต่ก็แทบจะเป็นไปไม่ได้เลยที่จะเจาะเข้าไปในวัตถุได้อย่างรวดเร็วเช่นนี้ แม้ว่าตัวเองต้องการจะปรับแต่งอาวุธอาถรรพ์ก็ยังต้องใช้เวลาหลายวันหรือหลายสิบขั้นตอน ต้องใช้เวลาหลายวันในการเจาะเข้าไปในรูปแบบ เข้าไปในวัตถุและที่สำคัญยังใช้พลังงานมากอีกด้วย บทที่ 574 อย่างไรก็ตามจริงๆแล้วเฉินผิงทะลุผ่านการก่อตัวของเปลวไฟเข้าไปในเหรียญเล็กๆได้ในพริบตาและดูเหมือนว่าจะง่ายมากแต่เมื่อมาถึงจุดนี้หยวนเป่าจงคิดว่าเขายังทำไม่ได้ ดูเหมือนว่าโซเจ้าหลงจะสังเกตเห็นว่ามีบางอย่างผิดปกติในการแสดงออกของหยวนเป่าจงดังนั้นเขาจึงกระซิบข้างหูถามว่าอาจารย์หยวนท่านเป็นอะไรไป เด็กคนนี้มีทักษะด้านพลังเวทมาก เราประเมินเขาต่ำไป ดวงตาเพ่งความสนใจเพียงเล็กน้อยแต่ทว่าใบหน้าของเขาจริงจังมาก อะไรนะ จู่ๆดวงตาของโซเจ้าหลงก็ขยายออกและเขาก็มองเฉินผิงด้วยความไม่เชื่อ สำหรับคนหนุ่มที่หยวนเป่าจงพูดแบบนั้น มันแสดงให้เห็นว่าอีกฝ่ายไม่ธรรมดาจริงๆ แล้วเราควรทำอย่างไร โซเจ้าหลงถาม เราไม่สามารถปล่อยให้เขาวิเคราะห์จานบากัวได้เด็ดขาด หาทางกำจัดสิ่งต่างๆให้เร็วแล้วรีบไปจากที่นี่ หยวนเป่าจงกล่าวอย่างระมัดระวัง โอเคเข้าใจแล้วครับ โซเจ้าหลงพยักหน้า ในเวลานี้เฉินผิงเพิกเฉยต่อคำเยาะเย้ยของทุกคน แต่หยิบเหรียญขึ้นมาและถูเบาๆในมือสองครั้งหลังจากเปลวไฟดับลงเขาก็เก็บเหรียญไว้ในกระเป๋าอีกครั้ง อาจารย์หยวนเอาจานบากัวมาผมจะแสดงให้คุณดูว่ามันเป็นเศษไม้ผุๆหรือเปล่า เฉินผิงมองไปที่หยวนเป่าจงแล้วพูดด้วยรอยยิ้มเล็กน้อย แต่ใครจะคิดว่าหยวนเป่าจงหยิบจานบากัวขึ้นมาแล้วพูดว่า วันนี้พอแค่นี้ก่อนไม่ว่าจานบากัวนี้จะเป็นอาวุธวิเศษหรือไม้ผุๆฉันก็ไม่อยากเถียงอีกต่อไป ทุกคนรู้ดีว่าความขลังในนี้มันมีอายุขัยและรูปแบบไม่เคยถูกเปิดใช้งานเลยสักครั้ง ออร่าที่บรรจุอยู่ภายในก็ใช้พลังงานส่วนหนึ่งเช่นกัน ฉันไม่อยากเสียพลังงานในแผ่นบากัวไปกับการเถียงกันอย่างไร้ประโยชน์ แล้วถ้ายังมัวยุ่งวุ่นวายกับใครบางคนที่ไม่เข้าใจหากมันพังหรือเสียหายด้วยไฟเผาทุกอย่างก็จะสูญเสีย สุดท้ายแล้วอาวุธอาถรรพ์ระดับสูงแบบนี้ไม่ใช่ของธรรมดาที่จะมาพิสูจน์มั่วซั่ว ดังนั้นฉันไม่อยากถามเกี่ยวกับการเดิมพันใดๆอยู่ที่นี่อีกขึ้นอยู่กับคุณแล้วว่าจะเชื่อหรือไม่ ขณะที่หยวนเป่าจงพูดเขาก็นำจานบากัวออกไปโดยตรงโดยไม่ปล่อยให้เฉินผิงตรวจสอบด้วยซ้ำ ในเวลานี้ทุกคนต่างประหลาดใจเมื่อกี้อาจารย์หยวนก้าวร้าวมาก ทำไมจู่ๆเขาจึงไม่อนุญาตให้ดู หรือว่าสิ่งที่เฉินผิงพูดเป็นเรื่องจริงหรือเปล่าที่จานบากัวนี้เป็นเพียงเศษไม้ที่ผุพัง ท่านอาจารย์หยวนพูดถูกพลังของอาวุธวิเศษนี้ก็มีวันหมด ยิ่งหากได้รับความเสียหายจากบางคนที่ไม่เข้าใจก็คงลำบาก ยังไงก็ตามตระกูลฉินของฉันจะตัดสินใจเลือกจานบากัวนี้ ฉินเซี่ยวเทียนกล่าว เมื่อฉินเซี่ยวเทียนพูดสิ่งนี้ทุกคนก็มีปฏิกิริยาเช่นกันแต่อารมณ์ของพวกเขาไม่ได้สูงมากนักอีกต่อไป และพวกเขากลัวที่จะใช้เงินจำนวนมากเพื่อซื้อของปลอม ทุกคนสิ่งที่สหายตัวน้อยพูดนั้นถูกต้องนั่นคืออะไรก็ตามก่อนที่จะถูกฉีดเข้าไปรูปแบบในนั้นก็ยังปกติ หากจานบากัวนี้ไม่มีการก่อตัวอยู่ในนั้นมันก็เป็นเพียงเศษไม้ที่ผุพัง ตอนนี้จานบากัวมีค่ายกลอยู่ข้างในและฉันจะฉีดรูปแบบฮวงจุ้ยเข้าไปด้วยซึ่งรับประกันว่าจะช่วยยืดอายุของผู้ที่ชโลมรังสีในค่ายกลนี้ตลอดทั้งปีและยังช่วยเพิ่มโชคลาภของครอบครัวนั้นด้วย หยวนเป่าจงเห็นว่าทุกคนเริ่มจิตใจไม่ดีจึงพูดเสริมอีกครั้ง ในเวลานี้จู่ๆทุกคนก็หายใจถี่ขึ้นและดวงตาของทุกคนก็แดงก่ำ แม้ว่าจะเป็นไม้ผุๆจริงๆหยวนเป่าจงก็บอกว่าจะฉีดรูปแบบฮวงจุ้ยเข้าไปในนั้น ยังไงก็ตามมันยังคงเป็นสมบัติที่ล้ำค่า เมื่อเห็นความตื่นเต้นครั้งใหม่ของทุกคน โซเจ้าหลงและหยวนเป่าจงก็มองหน้ากัน รู้สึกภูมิใจอย่างยิ่ง ประธานโซสิ่งนี้เป็นของฉันโปรดรีบบอกราคาเริ่มต้นให้ฉันด้วย ฉินเซี่ยวเทียนถามอย่างไม่อดทน เมื่อเห็นว่าฉินเซี่ยวเทียนใจร้อนแค่ไหน เฉินผิงซึ่งแต่เดิมต้องการโต้เถียงกับหยวนเป่าจงจึงปิดปากทันทีพร้อมกับเยาะเย้ยบนใบหน้า ในเมื่อคนเหล่านี้ต้องการถูกหลอก ทำไมฉันถึงจะต้องสนใจมันด้วยล่ะ เอาละในเมื่อทุกคนได้เห็นพลังของจานบากัวนี้แล้ว และอาจารย์หยวนก็พูดเช่นนั้นฉันจะตั้งราคาเริ่มต้นที่100 ล้านขั้นต่ำและเพิ่มราคาอย่างน้อย10 ล้านในแต่ละครั้ง ผู้เสนอราคาที่สูงกว่าจะได้รับมันไป โซเจ้าหลงเหยียดนิ้วออกแล้วพูด บทที่ 575 ฉันจะจ่าย200 ล้าน ทันทีที่โซเจ้าหลงพูดจบฉินเซี่ยวเทียนแทบรอไม่ไหวที่จะเพิ่มราคาเป็น2 เท่า ทันทีที่ฉินเซี่ยวเทียนพูดจบก็มีคนเริ่มเสนอราคา ฉันเสนอ210 ล้าน ฉันจะจ่าย250 ล้าน ฉันให้280 ล้าน 300 ล้าน ในช่วงเวลาสั้นๆราคาพุ่งตรงไปที่300 ล้านและยังคงเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ คือต้องรู้ว่าคนที่นั่งอยู่ที่นี่เป็นคนรวยในจิงตู ไม่กี่ร้อยล้านไม่อยู่ในสายตาพวกเขาจริงๆ เมื่อเห็นคนเหล่านี้เสนอราคาอย่างสิ้นหวัง เฉินผิงก็ยกมุมปากขึ้นเล็กน้อย และโน้มตัวลงบนเบาะโดยตรงหลับตาเล็กน้อยแล้วพักผ่อน ไปซิวซานมองไปที่เฉินผิงและรู้สึกวิตกกังวลมาก อาวุธวิเศษชนิดนี้หาได้ยากนอกจากนี้หยวนเป่าจงยังสาบานด้วยว่าเขาจะยัดฮวงจุ้ยแบบฉบับเมตตามหานิยมเพื่อทำให้โชคลาภของครอบครัวนั้นๆเจริญรุ่งเรืองขึ้นไป มันช่างน่าดึงดูดใจจริงๆ เพียงแค่เฉินผิงไม่ได้พูดอะไรดังนั้นไปซิวซานจึงไม่กล้าเสนอราคาเป็นการส่วนตัว ตอนนี้เขาเห็นเฉินผิงหลับตาลงเล็กน้อยและชาร์จพลังงานของเขาไปซิวซานก็วิตกกังวลราวกับมดบนหม้อไฟ ตอนนี้ราคายังขึ้นอย่างบ้าคลั่ง คนพวกนี้หน้าแดงไปหมดพยายามขึ้นราคาให้ดีที่สุดพวกเขายังเรียกครอบครัวให้หาเงิน พวกเขาทุกคนอยากลองดู ในไม่ช้าราคาก็ไต่ขึ้นไปถึง 2,000 ล้านโดยตรงซึ่งสูงกว่าราคาพื้นฐานถึง 20 เท่าทำให้โซเจ้าหลงและหยวนเป่าจงมองหน้ากันและพวกเขาก็รู้สึกมีความสุขดูเหมือนว่ามีคนรวยมากมายภายในประเทศนี้ ฉันเสนอ 3,000 ล้านและตระกูลฉินของฉันตั้งใจแน่วแน่ที่จะชนะมันในวันนี้ ทันใดนั้นฉินเซี่ยวเทียนก็ขึ้นราคาขึ้น 1,000 ล้านเขารู้ว่าการเพิ่มขึ้นเล็กน้อยจะทำให้ทุกคนขึ้นราคาอย่างบ้าคลั่ง แน่นอนว่าหลังจากที่ฉินเซี่ยวเทียนพูดจบทั้งฉากก็เงียบไปชั่วขณะ แม้ว่าคนเหล่านี้จะไม่ได้ขาดแคลนเงิน แต่ราคาก็เพิ่มขึ้น 1,000 ล้านทันทีความกล้าหาญแบบนี้ยังคงทำให้ทุกคนใจสั่น เมื่อเห็นว่าทุกคนเงียบโซเจ้าหลงจึงเหลือบมองทุกคน ทุกคนมีการขึ้นราคาอะไรอีกไหมถ้าไม่เช่นนั้นจานบากัวนี้เป็นของประธานฉิน โซเจ้าหลงจงใจชะลอคำพูดของเขาโดยหวังว่าบางคนจะไม่สามารถอดใจได้แล้วเพิ่มเงินประมูลใหม่แม้ว่าเงิน 3,000 ล้านจะเกินความคาดหมายของเขาไปแล้ว แต่ถ้าหากตัวเองขายได้มากกว่านี้มันจะดีกว่าไหม ทุกคนวันนี้ฉันตระกูลฉินจะจดจำพวกคุณทุกคนไว้ในใจ เมื่อพี่ใหญ่ของฉันออกมาจากการฝึกฝนบำเพ็ญตน ฉันจะเชิญพวกคุณทุกคนมารวมตัวกันอย่างแน่นอน ฉันขอให้คุณมอบจานบากัวนี้ให้กับตระกูลฉินของฉันเถอะนะ ฉินเซี่ยวเทียนก็กลัวว่าจะมีคนขึ้นราคากระทันหัน ดังนั้นเขาจึงโค้งมือแล้วพูด เห็นได้ชัดว่าฉินเซี่ยวเทียนเอาพี่ใหญ่มาเป็นภัยคุกคามเล็กน้อยต่อทุกคน ท้ายที่สุดแล้วพี่ใหญ่ของฉินเซี่ยวเทียนอยู่อย่างสันโดษมาหลายปีแล้ว ไม่มีใครรู้ว่าความแข็งแกร่งของเขาไปถึงจุดไหน ดังนั้นจึงไม่มีใครเต็มใจที่จะต่อต้านตระกูลฉิน ในเมื่อประธานฉินพูดแบบนี้ฉันจะไม่สู้ราคา ฉันก็จะไม่เสนอราคาเหมือนกันมันเป็นแค่อาวุธวิเศษฉันเชื่อว่าประธานโซจะหาอาวุธอาถรรพ์ที่ทรงพลังกว่านี้ได้ในภายหลัง ประธานฉินพวกเราทุกคนก็จะฝากเรื่องนี้ไว้กับท่านยังไงก็ตามก็อย่าลืมวันนี้ล่ะ ทุกคนพูดกันทีละคน ไม่ต้องกังวลฉันจะบอกพี่ชายของฉันอย่างแน่นอนว่าเกิดอะไรขึ้นวันนี้ โปรดเห็นแก่หน้าของตระกูลฉินให้ฉันด้วย หากสักวันหนึ่งคุณมีสิ่งที่ต้องให้เราช่วย ตระกูลฉินของฉันจะช่วยคุณอย่างแน่นอน ฉินเซี่ยวเทียนลุกขึ้นยืนโค้งคำนับให้ทุกคน ท้ายที่สุดแล้วผู้คนที่นั่งอยู่ที่นี่ต่างก็เป็นผู้นำของตระกูลต่างๆในจิงตูและฉินเซี่ยวเทียนก็ไม่กล้าที่จะมั่นใจเกินไป เมื่อโซเจ้าหลงเห็นสิ่งนี้เขาก็รู้สึกผิดหวังเล็กน้อยนอกจากนี้เขายังคิดว่าคนอื่นกำลังขึ้นราคาเพื่อที่เขาจะได้มีรายได้มากขึ้น เนื่องจากทุกคนไม่ได้เสนอราคาแข่งกับประธานฉินอีกต่อไป งั้นจานบากัวนี้ก็จะเป็นของประธานฉินแล้วนะครับแต่ฉันจะขอพูดคำที่ไม่น่าฟังสักนิดก่อน คือฉันไม่รับเครดิตที่นี่เงินจะต้องโอนเข้าบัญชีของฉันโดยตรง โซเจ้าหลงกล่าวกับฉินเซี่ยวเทียน